สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาเหรียญอายุวัฒนมงคล 60 ของหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแจกทานรุ่นสุดท้ายนะครับ เรามาดูเหรียญแท้เหรียญเก๊กันเลยนะครับ เหรียญแท้นะครับ เรามาดูที่กล่องก่อน กล่องแท้นะครับ สามารถเปิดออกทั้งกล่องเลย เปิดฝาออกทั้งกล่องแบบนี้นะครับ โฟมรองเหรียญเนี่ยก็เป็นสีส้มนะครับ จำให้แม่นนะครับ โฟมรองเหรียญน่ะสีส้ม กล่องเก๊นะครับ มาดูกล่องเก๊ กล่องเก๊จะเป็นกล่องที่เปิดจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ โฟมรองเหรียญเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีรอยกรีดไว้ใส่ห่วงเหรียญนะครับ ดังภาพที่ปรากฏนะ เหรียญแท้นะครับ โค้ด 96 คมชัดเจนนะครับ เหรียญเก๊นี่ไม่คมไม่ชัดนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ คมชัด เส้นหน้าผาก หู เส้นผมนะครับ คมชัดนะครับ ชัดมากเลยนะครับสำหรับเหรียญเก๊เนี่ยไม่คมไม่ชัดนะครับ ดังภาพที่ปรากฏนะครับ ต่อมาใบหูนะครับ ใบหูหลวงพ่อจะเป็นใบหู2ชั้นนะครับ ในเหรียญแท้ เหรียญเก๊ไม่มีนะครับ มีชั้นเดียวนะครับ ลำคอนะครับ ลำคอของหลวงพ่อนะครับ ทั้งซ้ายและขวาของลูกกระเดือกนะครับ จะมีรอยเหี่ยวย่นนะ ในเหรียญแท้ แต่เหรียญเก๊นะครับ ไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะครับ ดังภาพที่ปรากฏนะครับ สังคตินะครับ สังคติ เส้นสังคติต้องคมชัดเจน นูนชัดเจนดังภาพที่ปรากฏนะครับ ในเหรียญแท้นะ ในเหรียญเก๊เนี่ยไม่ชัดไม่มีนะครับ สุดท้ายเส้นคิ้วนะครับ เส้นหัวคิ้วด้านซ้ายเนี่ย จะลึกและก็ยาวกว่าด้านขวานะครับ คมชัดมากนะครับ บริเวณนี้สำคัญมากเลยนะครับ ในเหรียญแท้ เหรียญเก๊เนี่ยไม่คมไม่ชัดนะครับ เรามาดูเหรียญแท้กัน นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เส้นหัวคิ้วด้านซ้ายจะยาวและลึกคมกว่าด้านขวานะครับ เหรียญเก๊ เราไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ดูยากดูลำบากนะครับ เรามาดูขอบตัดกันนะครับ ขอบตัดเหรียญแท้จะมีรอยขยัก ตามลายกระหนกนะครับ ในเหรียญแท้ แต่เหรียญเก๊นะครับ ไม่มีรอยขยักเลยนะครับ ดังภาพที่ปรากฏนะครับ เนี่ยนะครับ ขอบตัดของเหรียญแท้นะครับ ก็จะ มีรอยขยักตามลายกระหนกนะครับ มีรอยฝนรอยตะไบนะครับ ชัดเจนนะครับ ดังภาพที่ปรากฏนะ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญทองแดงลมดำ เป็นเหรียญแจกนะครับ เห็นไหมฮะ เหรียญแท้คมชัด นะครับ กว่าเหรียญเก๊นะครับ นี่เหรียญแท้นะครับโค้ด
สัมพุทธชิตา
96 คมชัด
ยสัจจานิ
นะครับ เหรียญเก๊ไม่คมไม่ชัดนะครับ
เวรสัง พระพุทธชิตา
ใบหูนะครับก็2 ชั้นนะครับ
สัพพโส
ในเหรียญแท้นะ
วรวิภา
เหรียญเก๊ชั้นเดียว
สัมปัตโต
นะครับลำคอก็เช่นกันนะครับลำคอมีรอยเหี่ยวย่น
นรุตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ
ทั้งสองข้างระหว่างลูกกระเดือก
ภวันตุเม
นะครับ สังคตินะครับ
สาธุ
คมชัดเจนนะครับดังภาพที่ปรากฏนะครับ
สาธุ สาธุ
สุดท้ายก็ขอบารมีหลวงพ่อรวยปกปักรักษาทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปผม จะนำเสน่ห์ของเหรียญรุ่นนี้มาให้ชมนะครับ ว่ามีกี่แบบกี่บล็อกนะครับ นิยมบล็อกไหน นะครับ แบบไหน นะครับ กด Subscribe ติดตามชมคลิปต่อไปครับ